ปาดงานดอกไฟปีนี้มายิ่งใหญ่อลังการจากการตาครับแท้โอ้ยมีแต่แนวงามๆมีแต่แนวเป็นตะเบิง
สุดลูกหูลูกตาบ่ว่าจะเป็นห้างร้านร้านค้าร้านขายต่างๆหรือว่าจะเป็นกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆอลังการบ่อลังการบ่
โอ้ยคักแน่แม่เขาเอ่ยกาชาติก็บ่ได้เสียเงินเด้อปีนี้สอยดาวฟรีสอยดาวฟรี
อลังการบานเพอเวอร์กันยังวะมาเที่ยวงานดอกฝ้ายปีนี้คุ้มอีหลีกันยังวะ
บัตรประตูก็บ่ได้เสียจักบาทเข้าฟรีเข้าฟรี
ย้อนคนหลายคักหลายแน่ฮะแน่
มาเด้อมาเที่ยวงานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมเมืองเลยนำกันพี่น้อง
ยางเลาะซุ่มต่างๆหรือว่าจะเป็นเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของทั้งหน่วยงานต่างๆพี่น้องโอ้ยอลังการขึ้นอย่างนี่ว่าต่อไป
อ้าวงานไทยเลยคือมีแต่ไทยไต่มาบอกวาบวาบอยู่เถอะว่า
<laughs> โอ้ยไก่มาเที่ยวน้ำแหน่ไทยไต่ไทยเลยก็ได้เนาะ
เออแม่แล้วเมืองเลยเฮามีทั้งไทยเลยไทยไต่ไทยดำไทยพวน
เชิญชมนิทรรศการแต่ละซุ้มแต่ละบูธของดีของทั้ง 14 อำเภอของพี่น้องชาวจังหวัดเลยหรือว่าจะเป็นภาพในหลวงกับราชินีทรงประทับหลังช้างอยู่ที่อำเภอภูกระดึงเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2498 เป็นภาพที่ทรงความประทับใจให้กับพี่กับน้องไทยเมืองเลยเฮาภูมิใจคืออย่างเนี้ยหรือว่าสิเป็นเรื่องเล่าของร้านกับข้าวกับน้ำแนวอยู่แนวกินต่างๆโอ้เองเต็งว่าต่อไปโอ้สนุกกินสนุกซื้อเนาะหมู่เฮาน่ะเนาะ
โอ้ยเนาะมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บโอ้ยเว้ยเนาะ หาถังขยะบ่เห็นโอ้ยกินบ่แล้วจักสิทิมใดมันหาถังขยะก็บ่เห็น ทิมมันนี่ละทิมได้ก็ทิมโลดมันไปเห็นดอก
อ้าวอ้าวอ้าวน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนหรือว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกท่านจะทิ้งขยะสเปะสปะแบบนั้นไม่ได้แล้วนะเพราะตอนนี้รู้ไหมว่าผมวิโรจน์ จิวะรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมีนโยบายปลูกฝังให้คนจังหวัดเลยไม่ทิ้งขยะพี่น้องชาวจังหวัดเลยต้องรู้จักการทิ้งขยะที่เป็นที่เป็นทางช่วยกันรักษาความสะอาดโดยให้สังเกตถังขยะดังต่อไปนี้ถังขยะสีเหลืองสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกถังขยะสีน้ำเงินกลับมาใช้ไม่ได้ถังขยะสีเขียวย่อยสลายได้ถังขยะสีแดงขยะอันตรายเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกคนสำหรับการทิ้งขยะต้องทิ้งให้เป็นที่เป็นทางบ้านเมืองของเราก็จะสะอาดผู้คนผ่านไปมาจังหวัดเลยมาเห็นจังหวัดเลยสะอาดเป็นเมืองท่องเที่ยวผู้คนก็จะไปพูดเล่าขานต่อๆกันนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นและอยากมาเที่ยวจังหวัดเลยกันเยอะกว่าเดิม และในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับพี่น้องสิให้พี่ให้น้องมาพบกับการแสดงของน้องๆหนูๆจากโรงเรียน
สอบข้อสอบได้ไหม มีภูสวยหลายภู มีผู้คนใจดี มีป่าและมีแม่น้ำ มีถ้ำมีผา มีอากาศแสนดี มีวัฒนธรรมประเพณี มีนักท่องเที่ยวทั้งปี เศรษฐกิจและเฟื่องฟูทั้งปีเมืองเลยจะดูดี ถ้าไม่มีขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง บ้านเมืองสวยสะอาดตาไม่มีขยะทั่วทุกท้องถิ่น เมืองเลยวังสะพุงหนองหินเอราวัณงามยิ่งเพราะไม่มีขยะ ภูหลวงภูกระดึงแสนงามภูเรือเชียงคานก็งดงามบ้านเมืองงามล้ำเพราะไม่มีขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง บ้านเมืองสวยสะอาดตาไม่มีขยะทั่วทุกท้องถิ่น ผาขาวท่าลีนาแนวด่านซ้ายเพลิดเพลินเพราะไม่มีขยะ นาด้วงป่าชนก็ร่วมใจ ทั้ง14อำเภอร่วมใจผู้คนทั่วไป ก็ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง บ้านเมืองสวยสะอาดตาไม่มีขยะทั่วทุกท้องถิ่น ไทยเลยไทยดำไทยใต้ไม่ว่าไทยไหนๆก็ไม่ทิ้งขยะ ทั้ง14อำเภอร่วมใจ ทั้ง14อำเภอร่วมใจผู้คนทั่วไป ก็ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง เลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ
สวัสดีครับ กับผมเป็นตัวแทนเยาวชนจังหวัดเลย ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาซอยกันรักษาความสะอาดให้กับจังหวัดเลยของเฮาและอย่าลืมเด้อครับฮักเลยจริงๆ ต้องบ่ทิ้งขยะเด้อครับเด้อ
คนเลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันขยัน เฮ็ดแล้วให้เก็บให้เมียนโยเฮ็ดแล้วให้เก็บให้เมียนนั่งเขียนนั่งเรียนให้สะอาดงามตา ตลาดนัดของถมหนึ่งคำสองคำสามคำจักคำก็ตามว่า ผู้ขายก็ให้สะอาด ผู้ซื้อก็ให้สะอาด เป็นคนฉลาดอย่าให้เข้ามาว่า ถ้าขยะมีอยู่สี่สี ถ้าขยะมีอยู่สี่สีเบิ่งให้ดีดีสีสีตามว่า สีเขียวย่อยสลายได้ สีเหลืองกลับมาใช้ได้ สีน้ำเงินกลับมาใช้บ่ได้ สีแดงเป็นขยะอันตรายยานผ่านไฟฉายหรือกระป๋องสี ฮู้แล้วเบิ่งให้ดีๆเด้อฮู้แล้วเบิ่งให้ดีๆ ใส่ให้ถึกสีส่ำนี้ก็งามตา คนเลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันขยัน คนเลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหันแนวหันแนว พวกเขาให้มาซอยกัน พวกเขาให้มาซอยกันเฮ็ดงานสร้างสรรค์ให้เมืองเลยเฮาเด้อ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง รักเลยจริงๆ ต้องไม่ทิ้งขยะ พวกเรา มีผู้คนใจดี มีป่าและมีแม่น้ำ มีถ้ำมีผามีอากาศแสนดี มีวัฒนธรรมประเพณี มีนักท่องเที่ยวทั้งปี เศรษฐกิจและเฟื่องฟูทั้งปีเมืองเลยจะดูดี ถ้าไม่มีขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง อย่าทิ้งพวกเราอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง รักเลยจริงๆ ต้องไม่ทิ้งขยะ นะ
รัก